อบอุ่นใจมากๆ ชื่นมื่น บอยปกรณ์หลังจากโพสต์แคปชั่นแบบนี้ถึงน้องวันใหม่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนละค่ะสำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ซึ่งแน่นอนว่าน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างน้องวันใหม่เอง เป็นที่รักของคุณแม่และเฮียอีกสามคนละค่ะ ซึ่งในตอนนี้น้องวันใหม่ก็โตเป็นสาวแล้ว ล่าสุดอินสตาแกรมของเฮียบอยได้โพสต์ภาพคู่กับน้องวันใหม่ทั้งคู่นั้นน่าจะออกงานคู่กันเป็นสิ่งที่หลายคนโฟกัสล่ะค่ะ แคปชั่นที่เฮียบอยเขาโพสต์โดยระบุว่าจับมือจูงน้องไป แฮชแท็ก เอ็ม วาย ดับเบิลยู เอ็ม หลังจากนั้นก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของพี่ชาย พร้อมทั้งบอกว่าเป็นพี่ชายที่แสนดีมากๆเลยล่ะค่ะ